ในวันนี้นะครับเบคอนจะมาใช้ผลแมมมอสถาวรล่าสมอที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะบอกได้เลยว่าโคตรยากเอาล่ะในคลิปนี้นะครับจะเป็นยังไงนั้นฝากกดไลค์เบคอนสัก 2,000 ไลค์ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลยครับผม Crystal Shop เว็บเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass map Blox Fruits All Star Anime Adventure Toilet Tower Defense และสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากปั้น ID ใหม่ทางร้านก็มีไก่ตันมาเสิร์ฟเหมือนกันนะและยังมีบริการรับฟาร์มอีกด้วยมีครบขนาดนี้ไม่ไปจัดไม่ได้แล้วไอ้ตอบไวเติมไวปลอดภัยแน่นอนใครสนใจทักแชทเพจหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับเอาล่ะสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Blox Fruits นะฮะในวันนี้ผมจะมาล่าสมอเรือนะครับใส่สมอเทียบเสมอนะครับผมแต่ผมไม่เคยใส่นะซึ่งในวันนี้นะครับผมเนี่ยจะใช้เป็นในเรื่องของผลแมมมอสนะครับจะเป็นแมมมอสถาวรอีกแล้วนะฮะค่อนข้างจะเปลืองเงินเลยช่วงนี้นะครับแต่ว่าผลแมมมอสเนี่ยมันเป็นการโจมตีระยะใกล้นั่นเองนะครับสำหรับผลแมมมอสเพราะงั้นนะครับการที่จะลงทะเลเนี่ยเราต้องมีเผ่าปลานะครับซึ่งเผ่าปลาเนี่ยถ้าจะทำให้เราเนี่ยสามารถลงน้ำได้โดยที่ไม่โดน damage ของน้ำทะเลเนี่ยเราต้องทำเป็นในเรื่องของเผ่าปลา V2 นะครับเพราะงั้นผมจะทำแค่ V2 พอนะเพราะ V3 เนี่ยมันต้องไปตีเป็นในเรื่องของเจ้าทะเลด้วยนะครับเพราะงั้นไม่ตีฮะเรามาสุ่มหาเผ่าปลากันก่อนเลยโอเคเผ่าปลามาแล้ว ต้องมารับ quest ก่อนนะฮะที่เกาะนี้ตรงไหนที่รับ quest ไว้เนี่ยไม่ได้มานานลืมอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงแล้วก็ ID นี้นะครับมีเป็นในเรื่องของ mastery คูณ2ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องฟาร์มเป็นในเรื่องของสมอกับผลช้างด้วยนะครับโอเครับเสร็จละไปวิ่งหาก่อนแป๊บไม่มีว่ะนี่ไงนี่ไงดอกแดงดอกแดงโอเคได้ดอกแดงละหาดอกสีน้ำเงินก่อนแล้วกันที่เกาะผีนะครับไม่รู้จะมีหรือเปล่าปกติจะมีตรงนี้1ดอกแต่ว่าตอนนี้ไม่เกิด แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีว่ะ มาที่เกาะอูซบนะครับเกิดหรือเปล่าโอเคไม่เกิดไม่เกิดไปที่เกาะโพนิกิฟนะครับ กลับมาที่นี่นะฮะแล้วก็ไปตรงนู้นนะครับผมกลางคืนแล้วด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันจะหมดกลางคืนตอนไหน โอเคนี่ไงเจอแล้วนะครับต่อไปก็คือดอกสีทองนั่นเองนะฮะดอกทองครับดอกทองไปถึงดอกไม้นะฮะหลังจากนี้ก็ไปตีมอนธรรมดานะครับจะได้ดอกทองนั่นเองนะฮะก็คือดอกสีทอง ต้องใช้ก้านกล้วยในการล่าปะเนี่ยแป๊บนึงฮะเดี๋ยวเอาก้านกล้วยในการตีมันดีกว่านะครับจะได้มีอะไรเล่นบ้าง ไม่ drop ได้ skill ใหม่ละดอกไม้ก็ยังไม่ drop
A few moments later.
เอ้ย drop แล้วโอ้ย <laughs> กลัวจะ drop โคตรยากเลยโอเคฮะเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับไปที่เกาะกินโซนนะครับแล้วก็เอาดอกไม้ไปส่งนะแล้วถ้าจะไม่ผิดนะครับต้องใช้ทั้งหมด 500,000 นะครับเบรีในการที่จะอัปเกรดเป็นขั้นที่2นั่นเองนะฮะสำหรับเผ่าเงือกแค่นี้เราก็สามารถลงน้ำได้เลยนะฮะโดยที่ไม่โดน damage ของน้ำทะเลนั่นเองส่วนที่เหลือก็แปลงร่างเป็นช้างนะครับเราต้องไปล่าฉลามด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะเราก็จะแปลงร่างเป็นช้างนะครับแล้วก็กด skill F ในการไล่ขวิดฉลามนั่นเองนะฮะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าแต่ว่าต้องลองดูมาละฮะ ส่ง quest ใช้ 500,000 เบรีเรียบร้อยฮะมาลองลงน้ำดู นี่ไงลงน้ำได้แล้วหวังว่าวันนี้จะทำสมอได้อย่างง่ายดายนะฮะอันดับต่อไปก็คืออะไรเอ่ยการเดินทางไปที่โลก3ใช่ปะโอเคฮะเดี๋ยวผมมุ่งหน้าไปที่โลก3ก่อนนะครับไปโลก3กันครับเอาละครับตอนนี้ก็มากันที่โลก3ไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็อย่างต่อไปที่เราต้องทำนั่นก็คือการฟาร์ม skill ของผลช้างนะครับเพราะถ้าเราไม่เอาผลช้างไปฟาร์มก่อนเนี่ยเราไม่สามารถตีเป็นในเรื่องของปลาฉลามได้นั่นเองนะเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะเสกเป็นในเรื่องของบอสเลยนะครับ300 mastery ฟาร์มอยู่ที่โลก3น่าจะไม่นานนะโอเคมาถึงก็ชนเลยโอ้ damage โคตรน้อยอ่ะตอนเนี้ย damage โคตรน้อยอ่ะ2,000หมัดใหม่เนี่ยมันขี้โกงจริงๆเลยอ่ะหมัดใหม่โคตรขี้โกงอ่ะ มาพอละผมไปละ damage พอละอ่ะครับได้ skill 3มาแล้วครับก็คือ skill C นั่นเองนะฮะเป็นการพุ่งไปชนแล้วก็ขวิดลงนะครับมาอุ้ย มา ขวิดเฮ้ยผลกิโลตอนนี้ผลกิโลไม่มีแล้วนะฮะกลายเป็นผล rocket ไปแล้วจริงๆวันนี้นะครับเราอาจจะได้เล่นเป็นในเรื่องของผล rocket ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าผมเปิดโหวตไปใน YouTube อ่ะทีนี้คนนะครับโหวตให้ใช้ผลช้างนั่นเองนะฮะเพราะมันเป็นผลที่ค่อนข้างที่จะแพงเลยซึ่งรหัสนี้นะครับหลังทำเสร็จเนี่ยก็จะแจกอุ้ยเดี๋ยวนะได้สร้อยมาโอ้ยดวงดีเนี่ยวันนี้เราซึ่งรหัสนี้นะครับหลังทำเสร็จเนี่ยก็จะแจกนะฮะซึ่งก็กดไลค์คลิปนี้ใน YouTube เนี่ยไม่ถึง 2,000 ไลค์นะครับก็จะแจกไว้ใน Discord แล้วกันนะครับในห้องแจกรหัสอ่ะมันมีอยู่นะฮะมันมีห้องแจกรหัสอยู่เพราะงั้นใครอยากได้ก็เข้าไปรอได้เลย นี่เนี่ยถามว่าทำไมถึงไม่แจกในคอมเมนต์ YouTube ครับผมต้องบอกตรงๆว่ามันค่อนข้างจะวุ่นวายนะฮะเพราะงั้นผมก็เลยต้องแจกในห้อง Discord เอานะมันไม่วุ่นวายเฮ้ย ผลหัวใจเวอร์ชันเก่า นี่เนี่ยโอเคพอละนะฮะไปเกาะต่อไปไปสู้กับช้างหรือเปล่าเนี่ยว่าสู้กับช้างนะฮะสู้กับตัวเองเยี่ยมจริงๆเลย นี่เนี่ยชาร์จรอไม่โดนอีกละนี่เนี่ยเอ้ยไม่โดนเลยอ่ะทำไมวะทำไมโดนยากจังได้ปะเนี่ย damage เราพอปะเนี่ยน่าจะพอแหละ โอ้ยมันแบบมันโดนยากจังวะโดนยากมากเลยโอ้ยแต่ damage พอโอเคอีกแค่7 mastery เนี่ยฮะ อันนี้ก็คือต้องมาสู้กับคาเวนดิสใช่ปะ ชิบหายละบอสตัวนี้ ทุบ นี่เนี่ย มา ขวิดเอ้า อย่าบอกนะว่าเล่นผลนี้ทีไรทำบอส bug ตลอดเลยอะ มา ตัวนี้เสร็จน่าจะได้ skill ใหม่นะฮะเป็นskill F นั่นเองนี่เนี่ย โดนโดน โดนเน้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 นเรียบร้อยฮะได้ skill ใหม่ละชาร์จละชาร์จละชาร์จทำไมไม่รู้นะฮะ damage เท่ากัน เน้นเน้น โอเคฮะก็จัดการเลยแล้วกันนะครับผมก็จะยืนเท่ๆตรงนี้ มาละมาละมาละ เน้นเน้นโอเคเสกต่อฮะเสกต่อ โอ้ย combo ดี ดาบ combo ดีจังวะ ตอนนี้ก็250ละอีกแค่50 มาร์ทชิวๆให้ชิวๆ โอเคใกล้ละ259โอ้ยังขาดอีกเยอะนะเนี่ย269นะฮะ บอยกิโลใกล้ตายแล้วนะครับตอนนี้ ตายแน่นอน275นี่เนี่ยเขาจัดการเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ยืนดู281
A few moments later.
โอเคครบสักทีนะฮะ300 mastery กว่าจะครบเดี๋ยวนะช้างเข้าประตูได้ปะ พี่มาแล้วน้องมาฮะเรามาฟัดกับคอมเมนดิสดิมันเก่งขนาดไหนวะเฮ้ยต้องใช้ skill นี้ skill นี้ขี้โกงอัดกำแพงเลย ขวิด ช้างขวิดฟาดก่อนแล้วก็กระทืบพื้นแล้วก็คำราม ยิงอัดหน้าเลย นี่เนี่ย จับไม่ได้ ตัวนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปล่าพวก material ในการใช้ craft เป็นเรื่องสมอแล้วนะฮะ มาไปล่า material กันนะครับอย่างแรกเลยนะฮะเขาพาผมมาที่เกาะใหม่นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นเกาะใหม่แล้วก็มาคุยกับไอ้ตัวนี้ใช่ปะชื่อสปายนะครับไม่ต้องจ่ายหรอกคืออะไรอ่ะพาผมมาดูอะไรไปไหนแล้วนี่อ๋อข้างล่างข้างล่างผมไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อกี้ทำอะไรนะครับน่าจะไม่เกี่ยวอะไรหรอกนะผมก็กดมั่วๆไปโอเคผมขับเองเอ้ยผมไม่รู้ทางขับไปน้องพี่อะไม่รู้ทางขึ้นเรือยังไงวะอ๋อได้ละตอนนี้นะครับเราทำการออกทะเลเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราจะตามหาไปในเรื่องของ material นะครับหรือว่าวัตถุดิบในการที่จะเอามา craft สมอเรือนั่นเองนะฮะแต่ก่อนที่จะ craft สมอเรือได้เนี่ยเราต้อง craft เป็นในเรื่องของ accessory อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับแต่ผมไม่รู้วิธีทำนะฮะเพราะงั้นนะครับก็เลยต้องมีคนนำในคลิปนี้นั่นเองนะครับปกติเบคอนจะโซโล่ใช่ป่ะแต่ว่าในวันนี้คือมีคนมาช่วยอะไรอะเศษหินเต็มไปหมดเลยหินโสโครกอยู่ที่หินก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาน่าจะเอาไว้กัน lag ประมาณนั้นนะฮะคือค่อยๆ generate ขึ้นมาอันนี้คือหาอะไรหาปลาใช่ไหม โดนฟ้าผ่าโดนฟ้าผ่า โดนฟ้าผ่าตกเรือฮะทะเลมืดเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเจอตัวอะไรพี่ลงตีเลยนะยกเว้นเจ้าทะเลโอเคฮะเจ้าทะเลตอนนี้คือแบบไม่มีใครต้องการเฮ้ยอะไรอ่ะตีเลยปะ มาดิมาดิมาดิแปลงร่าง ควิดควิดมาดิมาดิช้างเอ้าตายแล้วได้อะไรมา electric wing ในปีกสายฟ้าเดี๋ยวแล้วนี่อะไรอ่ะ <laughs> ผีหลอกวิญญาณหลอนเรือไร้คนขับเรือนี่ก็ต้องตีเหรอเอ้ยเรือต้องตีด้วยเหรอโอเคโอเคฮะ มาดิมาดิควร ช้างโคตรตึงกด skill F ได้ปะกด skill F ได้ มาดิ เรือลำใหญ่อะเล่นลำใหญ่เลยโอ้เอ้าอะไรอยู่เนี่ยอุ้ยอะไรตามมาอะไรตามมา ปีกนกอีกอยตามมา นี่เนี่ยนี่เนี่ยมาดิมาดิคนเดียวก็พอละพี่อ่ะ ช้างโคตรเก่งช้างโคตรเก่งอะไรวะนั่นคนโมจิโอ นี่ฮะ น่าจะหมดแล้วใช่ปะเราไปต่อเออนี่อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มนุษย์เงือกมนุษย์เงือกมนุษย์เงือก โอ้ยอะไรอ่ะอะไรเต็มไปหมดเลย อันนี้ตีเรือเหรอ ตีมนุษย์เงือกอยู่นะน้องแป๊บนึงแป๊บนึงตีเรือก่อนอ่ะตีเรือเรือผีฮะเรือผี ผีหลอกวิญญาณหลอน มาดิมาดิมาดิ เดี๋ยวนะเราได้อะไรมา ได้อะไรอ่ะได้ทองมานะครับได้ full gold full gold ได้ full ทองมาฮะ มันชนมาผมชนให้มันพังเลยดีกว่า โอเคเรือพังปะ จมไปจมปะเนี่ยเรียบร้อยฮะ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีปลาบินนะครับ ตายวะ หมดใช่ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลามหลามมาหลามมามันมาไม่ให้พักเลยเรือมันต้องขึ้นกันละเรือมันต้องขึ้นกันละโอ้ยเรียบร้อยโคตรไวเราได้มาเป็นในเรื่องของเขี้ยวฉลามหรือว่าฟันฉลามนั่นเองนะได้มาทั้งหมด3อันแล้วก็ได้ full gold นะครับมาทั้งหมด9อัน electric wing นะครับปีกสายฟ้าได้มาทั้งหมด3อันนะครับไม่รู้ว่าต้องหากี่อันนะแต่ว่าเอาอีกละเอาอีกละมันมาอีกละมาบ่อยเหลือเกินเฮ้ยน้องน้องขับเรือรอพี่ก่อน ตีหมดไม่สนเรือใคร ชนเลยชนเลยเรือ พี่อะช้างน้ำไอ้น้องเอ้ยที่มาของช้างน้ำโอ้เรียบร้อยฮะตายอีกหนึ่งชนตูดชนตูด ช้างน้ำโอเคน่าจะหมดแล้วนะครับ เรือก็จะพังละมาอีกละเรือมาอีกละเรือมาบ่อยจังวะ แปลงร่างอัดหน้าเลยมามันจะตามเรือนะจะไม่ผิดใช่ไหมว่ามันจะตามเรือนะครับก็คือจะตามเรือที่ขับมานั่นเอง ส่วนคนมันจะไม่ตามนะครับเพราะงั้นต้องให้น้องผมนะครับเขาต้องขับเรือแล้วก็ควบคุมเรือให้ดีนะเพราะงั้นเราต้องรีบจมเรือมัน เลือดเรือโคตรอนาถอุ้ยเจ้าเลเกิดไม่มีใครสนใจเองแล้วเรียบร้อยพังแน่พังแน่เหลือ9ทำไงอะต้องกลับไปเสกใหม่ใช่ป่ะเรือจะพังแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาปีศาจปลาปีศาจ อย่า อันนี้มันตีคนนี่หว่าอันนี้ไม่ตีเรือมันตีคนมันเน้นคน นี่ไงตีแล้วไงวะพี่ไม่ใช่คนพี่อะช้างน้ำชีวิตอนาถเฮ้ยหลาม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  กระเด็นเลยนี่แน่มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับชนออกไปไกลเลยชนออกไปไกลเลยมาดิเรียบร้อยเอ้ารอบนี้คือไม่ drop อะไรเลยวะเรือไปไหนละเรือพังแน่เลยอะดูเหมือนว่าต้องไปเสกเรือลำใหม่นะฮะเขาบอกให้ตามไปนะฮะข้างล่างนี่เหรอดูของที่ต้องใช้อันนี้นะฮะก็คือขาดเยอะชิบหาย <laughs> โกนี่หาง่ายสุดแล้วมั้งใช่ปะขาดเยอะนะเนี่ยจะไปเล่นไปเอาละครับได้เวลาออกเรือกันต่อนะฮะซึ่งเขี้ยวสีเขียวเมื่อกี้นี่ครับเราต้องไปหากับหลามตัวใหญ่นะฮะแต่ว่าหลามตัวเล็กนี่ไม่สามารถหาได้นั่นเองโอเคก็ให้เขาขับเหมือนเดิมครับทำไมเขาไม่เอาเรือแบบลำใหญ่ๆไปวะหรือว่าแบบนี้มันพิ้วกว่าวะอะไรมาอีกแล้วอย่า ทำไมมันเก่งขึ้นวะหมดปะวะโอ้ยไม่หมดอีกตัวนึงอีกตัวนึง โอ้ยมาแล้ว พี่มาช่วยแล้วน้องพี่มาช่วยแล้วเหมือนจะตายเหมือนจะตายหมดแล้วใช่ปะโอเคน่าจะอุ้ยไม่หมดหมดก็บ้าละ อุ้ยเกือบตายอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยหลามหลามหลามมาหลามมาตีหลามก่อน อ๋อเกม <laughs> แปลงร่างไม่มีเอฟเฟกต์ แปลงร่างไม่มีเอฟเฟกต์มาต่อให้หมดต่อให้หมดหมดทะเลเลย ก่อนนี้ไว้ทำอะไรไม่รู้เนี่ยแต่ว่าขึ้นมาเก็บของแล้วกัน เผื่อได้อะไรนะครับอ๋อเกาะสมบัตินะฮะไม่เห็นจะมีอะไรเลยเกาะกากมันเอาอีกแล้ววะผมเบื่อว่ะผมเบื่อพวกปลาพวกนี้ว่ะ แปลงร่างไม่มีแอนิเมชันอีกแล้วเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นใจเย็น นี่เราอยู่เขตเคซี่นะครับค่อนข้างจะบ้าเลยนะอีกละมาอีกละ <laughs> มาอีกละมาบ่อยจัดเลยมาบ่อยจัดเลย เฮ้ยมันช็อตแล้วมันใช้ skill ไม่ได้เว้ยมันจะเกรียนเกิน อย่าผมจะตายโอ้ย โอเคฉลามใหญ่ไม่เกิดเลยใช่ใช่ฉลามใหญ่ไม่เกิดเลยอ่ะเฮ้ยเหมือนจะเจอเมกาโลดอนแป๊บนึงสองตัวเหรอสองตัวคืออะไร <laughs> ผมไม่รู้อะไรเลยแป๊บนึง มันมาสองตัวพร้อมกัน ตัวเขียวกับตัวแดงตัวเขียวตัวแดง โอ้ยมันตายมันจะตายมันจะตายมันจะตายแป๊บนึงใจเย็นครับใจเย็นครับไอ้ ใจเย็นครับไอ้แป๊บนึงมันมีไอ้ตัวน้อยๆอ่ะรอกินมันมีตัวน้อยๆรอกินอ่ะ ไม่ได้กด F ไม่ได้น้อง มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วกด F แล้วใส่เลยใช่ปะ <laughs> เดี๋ยวหาทางไปนะครับเดี๋ยวผมจะตามเข้าไปแล้วกันนะฮะหวังว่า <laughs> เอาเรือลำนี้แหละไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาไปทางไหนนะฮะเดี๋ยวเราไปมั่วๆดีกว่านะเผื่อเจอมาถึงแล้วฮะว่าแต่มันอยู่ไหนโอ้ยโอ้ยไม่น่าถามแป๊บหนึ่ง โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว นี่แน่ เฮ้ยผมไม่เห็นนะผมไม่เห็นตัวมันผมไม่เห็นตัวมันเว้ยเกมมันบั๊กเหรอไถเลยมาดิเรียบร้อย มีอีกปะมีอีกปะโอ้นี่ไงนี่ไงเรียบร้อยโดนเหยียบโดนเหยียบเหยียบย่ำอุ้ยได้เขี้ยวมา2อันฮะมันต้องใช้เขี้ยวกี่อันวะเขี้ยวใช้3โอเคเหมือนว่าเราต้องใช้เขี้ยวนี้นะทั้งหมด3อันนะฮะแล้วก็ลูกตาคือลูกตาหาจากไหนวะน้องผมได้ตามาผมไม่ได้เลยอะดวงของเราเนี่ยมันสุดๆเลยวะเฮ้ย เหมือนเจออีกแล้วโอ้โหเจอแบบติดต่อกันเลยฮะทะเล5เนี่ยมันเจอบ่อยจังเลยทะเล5เจอบ่อยมาก ขวิดขวิดมาดิมาดิมาดิ ชนละผมชนละผมเอาละลากไปกินโอ้ฉลามตัวน้อยก็มาฉลามตัวน้อยก็มาโอ้โหมันจะตายจะตายขึ้นฟ้าก่อนอุ้ยเจ้ามาเกิดในตอนนี้วะชิบหายจริงแป๊บนึงอันดับแรกเลยเอาตัวเล็กก่อนเอาตัวเล็กก่อนอะไรที่จัดการได้เอาก่อนอุ้ยจะตายจะตายจริงจะตายจริงโอ้โหเรือผีก็มา หายละชีวิตโอ้โห โอ้ยอะไรอยู่เนี่ยนี่มันนัดกันมาปะเนี่ย มาดิมาดิโอ้ย ตายยังไม่ตายเรียบร้อยได้ตามา1อันโอ้โหยังเกลือไปครับให้เรียบร้อยก่อนโอเคไปตรงไหนวะแล้วครับนี่ได้แล้วนะฮะปึ๊บเรียบร้อยได้มาแล้วโอ้อันนี้ขาดอีก1อันขาดเขี้ยวธรรมดาอยู่อีก1อันนะฮะเราไปหาฉลามอีกตัวหนึ่งครับเป็นฉลามธรรมดานะไม่รู้ว่าโอ้ rate drop มันก็ไม่ค่อยจะดีด้วยแหละนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราหาไปเรื่อยๆแล้วกันเจอหลามอีก2ตัวนะฮะ drop เฮ้อะนะฮะ drop เฮ้อะ <laughs> นี่เนี่ย ตาย มาขอชนเลยแล้วกัน drop ไหมโอ้ไม่ drop ฮะโอเคฮะมาเจอมันอีกรอบนึงครับเมกาโลดอนเฮ้ยแปลงร่างไม่ได้แต่ว่าตอนนี้เขียวของฉลามธรรมดาเนี่ยมันครบแล้วนะสำหรับผมนะมันเหมือนจะขาดลูกตานะครับแล้วก็ขาดปีกทั้ง4อันปีกสายฟ้าขาด4อันนะครับเฮ้ย2ตัวมันดูดไม่พักเลยอะแล้วผมจะหนีไงวะเนี่ยแล้วไกลซะด้วยนะ ก่อนอื่นเลยฮะ ขึ้นฟ้า <laughs> ถ้าเกิดว่าใส่อะไรมันฮิวเลือดไวนะเนี่ยอันนี้เหรอว่าใส่นี่ฮิวเลือดไวมากน้องผมตายปะเนี่ย อุ้ย ชิบหาย เฮ้ยถ้าเกิดว่าผมตีไอ้2ตัวนี้ได้ปุ๊บทีนี้มัน drop มา drop ลูกตามา2อันนี่คือครบเลยนะแล้วเราก็ไปหาเป็นเรื่องของปีกสายฟ้ากันต่อนะครับหินโสโครกมันจะดูดปะวะ เฮ้ย ดูดนึกว่าไม่เห็นเฮ้ย บอสหายดีไกลเกินเหรอบอสหายเลยเอาเฮ้ยนี่ไงที่ต้องการอีก อุ้ย drop มา2อันขาดอีก2อันนะครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยตอนเราตกลงมาแล้วก็ตอนกระทืบพื้นนี่มันก็ทำ damage หรอลองดิ อุ้ยน่าจะใช่แล้วผมไม่รู้เหมือนกัน drop ปะ ไม่ drop ปะเจออีกละตัวนี้ตัวเดียวนะครับน่าจะง่ายอยู่ปะ มา จัดการไอตัวเล็กก่อนแล้วกันไอตัวเล็กนี่มันป่วนนะครับได้ฟันมันมาอีก2อันฮะไอทีตอนไม่ต้องการเนี่ยมัน drop เยอะเหลือเกิน โอเคได้ฟันมันมานะครับแต่ไม่ได้ตานี่ดิโอ้โหแย่ว่ะขาดตาอีกอุ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ drop ว่ะเรือฉันอยู่ไหนเรือโอ้ยจะกดหัวอย่างเดียวเลยสายฟ้านี่ก็โอเคในที่สุดปีกสายฟ้าก็ครบสักทีนะฮะ8อันต่อไปนะครับน่าจะเหลืออย่างสุดท้ายแล้วแหละก็คือเป็นเรื่องของดวงตาของไอตัวเมื่อกี้นะครับกลับมาเจอกับมันอีกแล้ว <laughs> กลับมาเจออุ้ยอุ้ยสองตัวสองตัว ครบแล้วมั้งเนี่ย สองตัวหรือตัวเดียววะเอาตัวเดียวนี่หว่า ตาฝาดเหรอ drop มาเหอะ ไม่ drop ว่ะเดี๋ยวเรากลับไป craft ของก่อนนะฮะเหมือนก่อนบอกว่าถ้า craft ของทีนี้มันจะเป็นในเรื่องของการ damage ใช่ไหมมันจะลด damage นะครับ craft ที่2นะครับจะเป็นการลด damage ใส่เลยละกันนะครับเดี๋ยวดูดิอันสุดท้ายปลดล็อกหรือยัง อันสุดท้ายปลดล็อกแล้วนี่ขาดลูกตานะครับกับเขี้ยวฉลามอีก5อันนะฮะ
A few moments later.
เจออีกตัวแล้วฮะนี่เนี่ย มา อุ้ยลด damage จริงลด damage จริง คำรามอัดหน้า เรียบร้อยโอ้โหไม่ drop อีกแล้วว่ะไปกันต่อครับผมต้องหาฉลามธรรมดาด้วย หลังจากที่ผมนะครับไล่ตีไอตัวนี้นะครับก็คือปลาฉลามเมกาโลดอนนะครับผมไล่ตีมันมานานเหลือเกินนะครับตีจนแบบได้ฉายา drop มา1อันนะฮะลูกตาขาดอีกอันเดียวนะครับไปล่าตัวต่อไปเลย
The next day.
โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลาอีกวันหนึ่งนะครับหมายถึงในชีวิตจริงอะนะกลัวมันจะ drop มาก็คือผมให้น้องผมเนี่ยไปทำการหามาแทนนะครับก็คือลูกตาเนี่ยเดี๋ยวเรามา craft อันสุดท้ายกันนะครับก็คือสมอนั่นเองนะครับ monster magnet craft เลยฮะเรียบร้อยตอนนี้รู้สึกว่าของเราเนี่ยมันจะครบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเหลือแต่การที่ต้องไปล่าสมอของจริงแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปล่าปลาฉลามตัวเมื่อคืนเลยนะฮะแต่ว่ามันจะเป็นเลือด 195,000 ประมาณนั้นนะฮะก็คือเมื่อเราเนี่ยครับเป็นในเรื่องของสมอนี้แล้วนะครับหรือว่ามีทุกอย่างพร้อมหมดแล้วเนี่ยเราจะเจอกับปลาฉลามที่มันมีเลือด 195,000 นะครับประมาณนั้นมั้งเกาะรับไม่เห็นจะรับตรงไหนเลยวะเมื่อคืนนี่คือเจอรัวๆหาแถวๆนี้แล้วกัน ขอให้เจอเหอะเจอง่ายๆได้ปะพูดปุ๊บเจอปั๊บเลยแต่นี่มันเป็น150,000ว่ะ ไม่ใช่ตัวนี้แต่ก็ต้องตีใช่ปะหรือไม่ตีเฮ้ยสองตัวสองตัว ไม่นะ เรือ ไปแล้วเรากลับไปที่เกาะนะครับแล้วก็ไปเสกเรือใหม่นะมันต้องหาตัว 190,000 อ่ะอันนี้มันเป็น 150,000 นะเอาละครับหลังจากหากันเป็นเวลานานนะครับในที่สุดก็เจอสักทีนี่นะฮะตัวนี้นะครับผม 195,000 นะครับสำหรับเลือด ผมไม่รู้มันจะโหดกว่าเลือด 150,000 ไหมนะฮะ นี่เนี่ยหนีก่อนหนีก่อนตอนนี้แล้วฝนมันตกอ่ะฝนมันตกพอดีเว้ยเราอยู่ในทะเลฝนนะครับก็คือทะเลขรุขระนั่นเอง ฝนมันคึกขนองอ่ะทีนี้มันจะมีฟ้าผ่านะฮะมันก็จะกดหัวเราลงมาตอนที่เราพยายามที่จะขึ้น เอ้ยมาเรียบร้อยได้สักทีเอ้ยเรือผีมาอุ้ยเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะหนึ่งหลามมาหลามมา เอ้ยโอเคน่าจะหมดแล้วนะฮะได้มาที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสมอนี่นะฮะ โอ้ต้องฟาร์มมาทั้งหมด350เลยเหรอเยอะจังหลังจากที่ได้คุยกันสักพักหนึ่งนะครับก่อนบอกว่าให้ผมเนี่ยฟาร์มแค่ skill เดียวพอนะครับดีกว่าไม่มีสัก skill เลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปทำนู่นทำนี่กันต่อนะเพราะงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยจะฟาร์มแค่ skill เดียวพอแล้วกันนะฮะมา แต่ตอนนี้ใช้ช้างไปก่อน ทำ damage แล้วก็ใช้สมอตี มา เลือดแทบไม่ลดอ่ะน้องยิงมันเลย ยิงทั้งวันอ่ะ คำราม ทนโอ้โห damage แรงมากเวลาใช้สมอนะฮะใส่สมอเทเสมอผมว่าตัวนี้ตัวเดียวน่าจะได้ skill เดียวแหละนะน่าจะพอได้สัก skill หนึ่งโอเคขึ้นมาละแล้วมี mastery คูณ2อยู่นะครับสำหรับคนที่ได้ดีนี้ไปก็สามารถเอาไปฟาร์มกันต่อได้นะฮะนี่นะมันจะดูดมาแบบนี้แล้วก็โยนไปก็อย่างที่บอกเลยครับฝากกดไลค์ครบ 2,000 ไลค์นะครับผมเอาแค่ 2,000 ไลค์ก็พอแล้วนะครับผมก็จะแจกไว้ใน Discord นะครับในห้องแจกรหัสนั่นเองนะฮะเมื่อครบ 2,000 ไลค์ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปเลยว่าทำไมถึงไม่แจกใน YouTube มันวุ่นวายนั่นเองนะฮะโอเคไว้เจอกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมทั้ง 2 ช่องทางเลยนะฮะใน TikTok นะครับกับใน YouTube นะครับผมเฮ้ยแต่ก่อนจะไปขอดูอีก skill หนึ่งดิ โอ้เป็นการลากแล้วก็ทุบแล้วส่วน skill Z ก็จะเป็นแบบนี้ โอเคฮะไปขออนุญาตบิดแล้วครับไปละ bye